ไงนี่
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ วันนี้อยู่กับจานอ๋อให้จานอ๋อข่าวสอนขับ <laughs> เฮ้ยจานอ๋อสอนด้วยผมเก่งนะ หายใจบ่ พอยากเก่งไมโครเลยเนี่ย เดี๋ยวดู ผมยังขับไม่เซียนนะ นี่ดูมุมกว้างเนี่ย ผมต้องมายืนข้างหลังครับ อยากเป็นก็ต้อง
หาซื้อเก้าอี้มาไว้นั่ง
เนาะ
เออ
เออถ้ามีเก้าอี้แม่งคือเลย
เนี่ยเข้าสายกันอย่างนี้
เออ ว่าตัดออกจานอ๋อตักเร็วนะวันหนึ่งตักได้ร้อยกว่าเที่ยวอ่ะ ไม่ใช่ธรรมดาเลย ดูลีกลาการขับครับนี่ หลังอย่างเปียกลางหมดวะ
หน้าไหม
โอ้ยน้ำแอร์หามเอ้ยน้ำแอร์คือยศมึงหนีวะฮะ มันคือบ่เขาคือบ่ต่อออกวะเบิ่งวะ
โอ้
ฮะ
เอ็งทำสายหลุดมั้ง
ฮะ
สายหลุด
โอ้ยสายหลุดหามเอ้ย เบียดร้านมันเลย <laughs> โอ้ โอ้เข้าตรงนี้ดิ
เอ้ยทำสายหลุด
โอ้ <laughs> เปียกล้างหมด <laughs> แต่เราต้องปาดตรงไหนให้มันโล่งๆ
เนี่ยต้อง
ทางนู้นเลย
ทางที่รถจะเข้าไปใส่ดินนั่นแหละ
เอ อ
เนี่ยเห็นไหม
เออวะ
ใส่เหมือนเองไหม
เออวะ เออเขาก็เห็นคือเลยล่ะ
มันไม่สูงมันไม่เหมือนพูนขี้ เหมือนกองขี้อยู่ใส่อยู่ข้างหลังอยู่ไหม
เอาผมใส่ผมใส่ว่าคือบ่
คือกองขี้นี่
อย่าว่ากองขี่
เต็มแล้วเราก็เรียงมาเรื่อย
เออให้เต็มข้างหน้าก่อน
เออไม่ใช่ว่าขุดทิ้ง วางโรยๆดินนะให้มัน ได้สัดส่วน เนี่ยเห็นไหม
เออวะ
สวยไหม
สวย
เออ
ข่อยคือตักคือกองขี่คือเจ้าวานแล้ววะ เออ
เนี่ย
เต็มแล้ว ซ้ำเนี่ย
ยัง
เอายังมาเต็มบ่
มันน้อยเลย ตักเหมือนกองขี่นะ
อย่าว่ากองขี่
เนี่ยพวกนี้สุดท้ายโรยอย่างงี้นี่อย่างงี้เรา
อ๋อโรยไป
ไปไว้ข้างหน้าครับอ่า
โอ้มันเป็นสเต็ปนี
เอ่ อ
อ่าลูกเว้ย อ่าอย่ารีรอ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ก็กวาดมาใช่ไหม
นี่ เออนี่กวาดมาไว้ข้าง แล้วรถเข้ามันไม่ขึ้นกองดิน
อ๋อ
มันไม่เอียง
เขาก็เขาก็จะว่าหัวเอาเลยเนาะ
เออ
กันนี่มันขุดยังวะ
โรยออกมา
อ๋อนี่ครับเบิ่งไว้เด้อพี่น้องนี่ ดีดไปเหยียบ
แค่นี้อะไรยากอะไรขนาดนั้น
เออ เฮ้ยแอร์มันขึ้นเหนียวเหนียวว่ะ
นะเอ็งปิดน้ำยาง
เอ แม่นบ่ บ่นะบ่ได้ถือหยังนะ
ไม่ได้ซื้อยิ่งไหนเนี่ย
แม่นบ่
เออน้ำยางมาเปิดเนาะ
แม่นบ่ เออว่าเย็นแล้วว่ะ
เออ
เออว่ะ
เนี่ยเวลารถมันจะมาอย่างนี้เองก็มาตัดตรงนี้ก่อน
อ๋อ อืมอ๋อตักตักทางที่รถจะเข้าก่อน
เออ
จะได้โล่งๆ
เนี่ยแล้วก็รอเขาเลยเห็นไหม
เออว่ะ
โล่งไหม
โล่ง
เออ ใช่ตักจากทางอื่นมาใส่ตรงนี้ไม่คุยออก
เออ
รถมันจะเข้าเอาดินยังไง
เออ ผมขอโทษได้บ่
ปิดเองกูอีก
เออว่ะวายุแอร์ขึ้นเหนียวเหนียว
เนี่ยพี่ยังไม่ค่อยขยับรถเลยเองอะไรแล้วขุดขยับขุดขยับ ใส่เลยกลัวอะไร
รู้ ว่าคันหนึ่งพี่ตักสองนาทีเองนาทีหนึ่งเอง
มันคิดว่าเองขับเยอะนะเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
<laughs> ว้าวรอบนี้บอกแซมคือตักเสี้ยนเดี๋ยววะเห็นไหมเดือไอ้ โอ้รอบนี้ตักเซียนเว้ยแซมเว้ย
มันไม่คิดว่าพี่ขับหรอกคิดว่าเองเนี่ยเออถ้าพี่ถอดรองเท้าอยู่ข้างนอกมันก็คิดว่าพี่แหละ
ใช่ไหม <laughs> ว่าถ้าผมตักเซียนแบบนี้อ่ะเอ้ย ตักได้วันละสองร้อยเที่ยวเนาะ
ใส่ไปเลยข้างหน้า มันเราต้องเน้นดินเยอะๆหน่อยใส่ดินน้อยอ่ะมันจะไม่ได้งาน
เนาะ
เน้นเอางาน
เน้นเอางาน
เออ ไม่ต้องไปเสียดายดอกดิน
โอ้เบาะเยอะแยะ
ถ้าเราเสียดายดินงานก็ไม่มี
อืม เออ
อ่ามีบ่อเยอะแต่ไม่มีงานมันก็มี
อืมใช่เขาก็บ่เอา
อ่าใส่ดินหน่อยใครจะเอา
แต่ดินจังสี่ขายยากแต่มันก็ขายได้กันใส่หลาย
อืม คิดเวลาที่เราซื้อเขาดิ
เออโอ้มันนี่ใส่น้อยเดี๋ยววะไม่อยากได้วะ
ใช่ไหม เออ
แม่นบ่
แต่เราใส่เยอะก็ไม่มีแต่คนอยากได้ก็เหมือนเราซื้อเขางี้ไหวนี่ใส่ดินน้อยมันไม่อยากเอา
ไม่อยากเอาเอาอะ
หาเอาคนอื่นใครที่ใส่ดินเยอะเยอะกว่านิดนึงเมื่อกี้นึงยังไงเขาก็เอา
อืม เออ เออ เออ
ใช่ไหม
หลายกว่าเนาะ
เอออันนี้เราก็ใส่ให้มันสมน้ำสมเนื้อสมราคา
อืม
ผมมีไม่ใช่ราคาคุยนะ
โอ้ช่วงนี้น้ำมันเพลงแต่ราคาดินถือกว่ะ
โอ้ยบอเป็นหยังให้แต่มีงานเฮ็ด
เออ
อ่าผมมีงานเฮ็ดแล้วสาดตัว
แล้วแล้ว เมียก็บ่เอา
อืมไล่นี้คือมานี่
บ่มีเงิน
ไปโลด
งานไม่มี
ไปใช้ก็ไป
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เออว่ะ
เนี่ย ตบตูด
แปะไปลูกพี่
แค่นี้
เฮ้ย ทำให้เหมือนยาก
ง่าย
สกิดตูดไว้เลย เอ๋เอ๋
ๆออกไปก็กวาดกลับมา
อืม แล้วก็เอามาไว้ข้างซ้าย
เออเอาไว้ข้างที่เราจะขุดนี่แหละ ไม่ให้มันเกะกะ เดี๋ยวเขาถอยปิดทาง ไม่มีที่ขุดเหมือนเมื่อกี้
เออ เออ ตะกี้วางสนุกตัวเองเหรอ หาหมงคุดบ่พอ ดินกันหลายนะหาหมงคุดบ่พอ
เอาก็รอเขา
นี่ขุดตรงนี้มารอ มันจะได้ว่างๆนี่อ่ะ เอ๋
แค่นี้
สนาม
ดีนะ
เออคือเสี้ยนเหรอวะ เจ้าครับไม่จักปีเลย
ไม่เคยครับ
ความ
เพิ่งหัดขับเหมือนกัน
ว้า เห็นตอนวางท่อก็เซียนนะ ไม่ต้องจับเลย มาแล้วครับปลาเหนียวครับ โอ้
ถอยไม่เคยตรงกับเขาเลย ถอยไปไหนไม่รู้
โอ้ เจ้ามีลูกจะคนเหรอเนี่ย มีลูกจะคนเหรอเนี่ย
มีคนเดียว
โอ้คือมีน้อยเลยว่ะ
แม่พันธุ์บ่คือ
เดี๋ยวว่า แม่พันธุ์มาคือได้เจ้ามาคือ อืม ต้องเสื่องสมือแม่ โอ้ รวดเร็วทันใจ ดูแกขุดสระได้ตรงมากเลยนะ ดึง slope โอ้ คืออยู่ไหนล่ะลูกพี่
หืม
ดึง slope ได้คืออยู่ไหนล่ะ โอ้บ่ธรรมดาเลยเนี่ย มุมเป็นมุม
คิรี
ไม่คิดดีหรอกสาบ่ต้องเอางามมันนั่นดอกว่าแม่นโคกน้องหน้าบ่ต้องไปเกาขนาดนั้น สำนีก็สาแล้ว แต่แต่มัน slope ลงเสมอเสมอกันก็งามแล้ว
ขุดสระรูปไรรูปนี้
<laughs> ดูพี่ ไปลูกพี่ เออ เรียบร้อยครับผมฝนมาแล้วบอกวะ คือฝนจะมา
เงียบหน่อย เอินมา อย่าไปหาเอินมันเถอะ
นี่ดิเห็นบ่เม็ดฝนกลางน้ำกระจกนะ
เออ เอินเนี่ยอย่าง
โอ้ย
เขาจะไปทางไหนลองซ้ำเขาตัวไปเอินไหมเนี่ย
<laughs>
ว่าต้องไปเอินเขา
นี่โอ้เขาเฮ็ดจังซี่นี่เองให้รถมันแล่นโล่งๆนะ อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ มันมาแล้วตัวลูกพี่
มากับมาวะเกี่ยวอะไรหรอ
บ๊ายบายครับ
หยุด